Welcome BACK to Channel วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถ SUV ที่กำลังถูกพูดถึงมากที่สุด ในปี 2026 กับการกลับมาของ Mitsubishi Pajero Sport รุ่นใหม่ ที่มาพร้อมการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ทั้งดีไซน์ เทคโนโลยี และขุมพลังบอกเลยว่าสายลุยสายครอบครัวหรือใครที่ชอบรถอเนกประสงค์ห้ามพลาดเด็ดขาด รูปลักษณ์ภายนอกของ Pajero Sport 2026 บอกเลยว่าดูโฉบเฉี่ยว และแข็งแกร่งกว่ารุ่นก่อนแบบชัดเจน ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าแบบใหม่ ที่ดีไซน์เข้มขึ้นไฟหน้าเลดแบบเรียวยาวต่อเนื่องไปกับกระจังหน้าเส้นสายตัวรถดูทันสมัย และบึกบึนมากขึ้น ฝากระโปรงหน้าแบบยกสูง ให้ความรู้สึกบึกบึนลุยๆกันชนหน้าและหลังดีไซน์ใหม่ ดูสปอร์ตและพร้อมใช้งานทุกเส้นทางไฟท้าย เป็นแบบเลดลากยาวให้ความรู้สึกพรีเมียมล้ออัลลอยลายใหม่ ขนาด 20 นิ้วช่วยให้รถดูดุดัน และมีพลังมากยิ่งขึ้น สีตัวถังใหม่ ก็โดดเด่นไม่น้อย โดยเฉพาะสีเทาด้านและสีแดงใหม่ ที่มีเฉพาะในรุ่นท็อป เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสารจะรู้สึกได้ถึงความกว้างขวาง และความหรูหราเบาะหนังแท้แบบใหม่ ให้สัมผัสนุ่มนวลพวงมาลัยทรงสปอร์ต พร้อมแป้นเปลี่ยนเกียร์ระบบหน้าจออินโฟเทนแบบลอยขนาด 12 3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เต็มรูปแบบหน้าจอเรือนไมล์เป็นดิจิทัลทั้งหมด ระบบเครื่องเสียงรอบทิศทางจากแบรนด์พรีเมียมเบาะนั่งแถว 2 และ 3 สามารถปรับเอนได้หลายระดับเพื่อความสะดวกสบายไม่ว่าจะใช้งานสำหรับครอบครัวหรือเดินทางไกลก็สบายหายห่วง เทคโนโลยีความปลอดภัยก็จัดเต็มเช่นกัน ทั้งระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนมุมอับสายตาระบบ ช่วยจอดอัตโนมัติระบบเตือน เมื่อมีรถตัดผ่านด้านหลังและกล้องรอบคันแบบ 360 องศา อีกทั้งยังมีระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน อัตโนมัติ และระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน มาดูในเรื่องของขุมพลังกันบ้าง Pajero Sport 2026 มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ 2.4 ลิตรใหม่ และรุ่น Plug-in Hybrid ที่หลายคนรอคอย โดยรุ่นดีเซลให้พละกำลังประมาณ 204 แรงม้าแรงบิดสูง และตอบสนองทันใจส่วนรุ่น Plug-in Hybrid นั้น ใช้เครื่องยนต์เบนซิน รวมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้พลังรวมกันกว่า 280 แรงม้า สามารถวิ่งด้วย ไฟฟ้าล้วนได้ไกลกว่า 50 กิโลเมตร เหมาะสำหรับการขับขี่ในเมือง และช่วยประหยัดน้ำมันได้มากขึ้นระบบขับเคลื่อน4ล้อ Super Select 4WD2 ยังคงอยู่เช่นเดิมเพิ่มเติมคือการปรับจูนให้ลุยได้ดียิ่งขึ้น ช่วงล่างของ Pajero Sport ใหม่ ก็มีการปรับปรุงเช่น การให้การขับขี่นุ่มนวลขึ้นในเมือง และยังคงความแข็งแกร่งเมื่อต้องลุยเส้นทางออฟโรดระบบกันสะเทือนด้านหลังแบบ multi-link พร้อมเหล็กกันโคลงทำงานได้ดีลดแรงสั่นสะเทือนในห้องโดยสารได้เยอะพอสมควรการควบคุมรถแม่นยำและมั่นใจในทุกสภาพถนน ในส่วนของราคานั้นยังไม่มีการประกาศราคาอย่างเป็นทางการในประเทศไทย แต่คาดว่าราคาจะเริ่มต้นประมาณ 1.3 ล้านบาท ไปจนถึง 1.7 ล้านบาท ในรุ่นท็อป โดยรุ่น Plug-in Hybrid อาจมีราคาสูงขึ้นอีกเล็กน้อยขึ้นอยู่กับภาษี และสิทธิประโยชน์ของ EV ในแต่ละช่วงเวลา ถ้าพูดถึงความคุ้มค่า Pajero Sport 2026 ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจมาก เพราะให้ทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีความแรง และความปลอดภัยครบเครื่องเหมาะกับคนที่ต้องการรถครอบครัวที่ใช้งานได้หลากหลายหรือสายลุยที่ต้องการความอึดทนทาน พร้อมพาไปได้ทุกเส้นทาง สำหรับใครที่กำลังมองหา SUV ที่ครบจบทั้งภายนอกหรูภายในล้ำ และประสิทธิภาพจัดเต็ม Pajero Sport 2026 คือคำตอบที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ แล้วทุกคนล่ะคิดเห็นยังไงกับ Pajero Sport รุ่นใหม่นี้ อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปแล้วกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเรา